ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน
จากคลิปที่แล้วนะที่ผมแนะนำเรื่องของการตั้ง ทามเมอร์ นะครับ ก่อนหน้านี้ล่าสุดนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะมา สอนแบบละเอียดอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมถ้าหากว่าไม่เข้าใจนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะได้รับข้อมูล เต็มที่นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะไป เดี๋ยวเรามาดูว่า เอาอุปกรณ์ตัว ทามเมอร์ ชุดนี้ เป็นอย่างไรนะครับ ผมเอามาใช้มาดัดแปลงกับเครื่องปรับอากาศได้อย่างไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นห้องอินเวอร์เตอร์ นะครับ แอร์จะมีสองตัวนะครับ ตรงนู้นเครื่องหนึ่ง สามหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้ก็ สามหมื่นหกพัน บี ที ยู นะครับ ก็ใช้ ทามเมอร์ แยกกันนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ โดยแอร์ก็แต่ละชุดเนี่ยก็จะมี ทามเมอร์ ชุดของมันนะครับ โอเค นะ ก็ตัว ทามเมอร์ ชุดนี้นะฮะก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมี อ่าตั้งตัวนี้นะ on นั่นคือ ไม่ผ่านตัว ทามเมอร์ นะครับ on เนี่ยไม่ผ่านตัว ทามเมอร์ นะครับ ถ้า off นะครับก็คือปิดทุกทั้งระบบเลยนะครับ อันนี้ไฟแจ้งสถานะนะครับว่า run ปกตินะครับ ก็คือว่าไฟเนี่ยจ่ายเข้าแอร์ปกตินะครับ อันนี้ overload นะฮะอันนี้ก็จะมีเกิดปัญหา overload อะไรสักอย่างนะฮะก็จะมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับ โอเคเนาะ ก็ ผมซื้อจากที่นี่มานะครับ ถ้าหากว่าใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกับเขาได้นะครับผมราคาไม่แพง อ่ะเปิดเข้ามานะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นั่นมีฟิวเห็นไหมมีฟิวด้วยแล้วก็จะมีตัวชุดเบรกเกอร์ตัว overload นะครับ แล้วก็มีไฟ main ชุด อ่า ต่อไฟแบบนี้จำไฟแบบนี้แล้วก็จะมีตัว อ่า ทามเมอร์ เป็นดิจิตอล ทามเมอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับ เข้าสายสวยงามนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามา ตั้งค่ากันดีกว่านะครับ ซึ่ง เราจะใช้ควบคุมแอร์ตัวนี้นะครับ แน่นอนว่าเราต้องมีตารางมาก่อนนะครับ ตารางงานว่าเฮ้ยเราจะใช้ แอร์ตัวเนี้ย วันไหนบ้าง แล้วก็เวลาเท่าไหร่บ้างที่เราต้องการเปิดนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเนี่ยนะฮะก็ได้ ได้เวลามาแล้วนะครับ ก็คือ ผมจะตั้งตัวเนี้ยนะครับ จะเป็นวัน อ่าจันทร์ พุธ ศุกร์ จันทร์พุธศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ จันทร์พุธศุกร์วันอาทิตย์นะฮะผมต้องตั้งแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้คือวันและเวลาไม่ตรงกันเลยนะ ตอนนี้เนี่ย เวลาประมาณอ่า สิบเอ็ดนาฬิกานะครับยี่สิบห้าอ่ายี่สิบสี่นาทีนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับผมวันพฤหัสเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งก่อนนะครับ โดยการกดตัวนี้นะครับ หนึ่งครั้งนะครับค้างไว้นะตัวนี้กดกดตัวนี้ค้างไว้นะครับแล้วกดตัว day นะครับ มาเป็นวันพฤหัสเลยนะครับอ่ะ วันพฤหัสเรียบร้อยนะครับจากนั้นเรามากำหนด ชั่วโมงกันดีกว่านะครับชั่วโมงกดค้างไว้นะครับแล้วกดตัวนี้นะครับไปที่สิบเอ็ดนะครับ กดค้างไว้สิบเอ็ด สิบเอ็ดยังยัง ผมกดผมไม่มีตากล้องฮะ โอเคสิบเอ็ดแล้ว นะฮะช่วงเวลาตอนนี้มัน วินาทีเออวินาทีนะฮะเราก็ตั้งเป็น อ่ายี่สิบห้าแล้วกันนะครับ ยี่สิบห้าตอนนี้ใกล้จะยี่สิบห้าแล้ว โอเคนะครับสิบเอ็ดโมง ยี่สิบห้านะครับ ตามนี้เนาะอืม เมื่อเราได้ในเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเรามาตั้งโปรแกรมกันดีกว่า ตั้งโปรแกรมนะครับผมโดยการกดตัว P ตัวนี้นะฮะคือการตั้งโปรแกรม กดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาเลือกวันก่อนนะครับ แล้วก็วันโปรแกรมในวันเราต้องการให้เป็นวันไหนบ้างนะครับผมก็จะใช้เป็นวัน ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ อ่ะจันทร์พุธศุกร์นะครับโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ ผมจะตั้งเป็นการเปิดวัน ผมจะตั้งเปิดไว้ประมาณสัก หกโมงเช้านะครับผม นะครับหกโมงเช้าก็จะเป็นเลขหกนะครับหกโมงนะครับ off อันนี้คือเราตั้งเวลาเปิดแล้วนะครับแล้วเวลาตั้ง off ล่ะตั้งไงเรากดตัวนี้ครับโปรแกรมตัวนี้นะฮะ ปุ๊บมันจะเปลี่ยนมาเป็น off เห็นไหมอันนี้คือตั้งเวลาปิดนะครับโอเคจากนั้นเรามาเลือกวันนะครับวัน ตรงตามนี้ไหมจันทร์นะครับพุธศุกร์นะครับ โอเค แล้วเราก็เลือก ชั่วโมงนะเราจะปิดหกโมงเย็นนะเราก็ตั้งเป็น สิบแปดนาฬิกาแค่นี้เองนะครับผม แต่ยังไงล่ะยังมีวันอาทิตย์อีกนะครับคือผมต้องการให้เป็นวันอาทิตย์อีกนะครับเรากดตรงนี้ฮะ กดโปรแกรมอีกรอบนึงอันนี้โปรแกรมที่สองนะครับ เลือกวันนะผมก็จะเลือกเป็นวันอาทิตย์นะครับ ปึ๊บพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่า เปิดนะครับ เรามาตั้งเวลาก่อนประมาณสักหกโมงนะฮะ หกโมงเช้าอ่ะทีนี้ตั้งเวลาปิดครับเรากดโปรแกรม ปั๊บนะฮะกด day นะฮะ sun ไหมถูกต้องไหมโอเคนะครับเราก็มาตั้งเวลาปิดนะอันนี้คือเป็นการตั้งเวลาปิดนะครับ ตั้งเวลาสิบแปด ไปที่สิบแปดเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โอเคเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทำไงล่ะนะครับ ตอนนี้เป็น on อยู่ใช่ไหมนะครับ เราดูเวลาที่มันตั้งโอเคยัง รอนะครับรอให้มันมาตรงเวลาปกตินะครับ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราตั้งเวลาผิดนะฮะอย่างเช่นเราตั้งโปรแกรมสามเนาะ เราเลือก day นะครับเลือก day ไปปุ๊บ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 เงี้ย ที่เอาไปมาเราไม่ยกเลิกละนะครับเราไม่ต้องการละอะไรเงี้ยเราเคลียร์นะครับกดตัวเคลียร์ตัวนี้นะฮะเคลียร์เคลียร์อันนี้คือเรียบร้อยนะครับคือคือเคลียร์โปรแกรมที่สามเนี่ยก็จะไม่มีละนะ ถ้าตราบใดที่เป็นแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นขีดอย่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ โปรแกรมตัวนี้มันจะไม่อ่านค่านะครับเข้าใจเนาะโอเค ตรงนี้จะเป็นกด reset นะถ้าหากว่าเราต้องการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะ ก็กดตัวนี้ค้างไว้สี่วินาทีนะครับแล้วก็ตั้งต้องต้องมาตั้งเวลาวันที่กันใหม่นะ ตั้งเวลาแล้วก็ วันกันใหม่นะเข้าใจไหมฮะ อ่ะโอเคตอนนี้ก็คือว่า อ่า ถือว่าเครื่องบันทึกละนะบันทึกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมา เราจากที่ on นะครับเราก็เป็นตั้งเป็น off off แล้วก็ไปปรับไปที่ auto นะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็เครื่องก็ทำงานปกตินะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมก็จะไปตั้งตัวนู้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทำงานวัน พุธจันทร์พุธ ศุกร์อาทิตย์นะครับเครื่องนี้นะครับผม โอเคถ้าหากว่าไม่ไม่เข้าใจยังไงนะมาสอบถามใต้คลิปได้นะครับถ้าหากว่าใครที่ชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับผมช่างสุขสันต์ครบเครื่องและบ้านต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมยังไงก็ฝากผลงานเอาไว้ด้วยละกัน ไปละบ๊ายบาย